สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง โลมา สัตว์ทะเลที่แสนน่ารักและฉลาดกันค่ะ ลักษณะเด่นคือ โลมาหายใจด้วยปอดผ่านรูบนหัวและใช้คลื่นเสียงในการนำทางและหาอาหารพวกเขามีลำตัวเพรียวเคลื่อนไหวรวดเร็วในน้ำ โลมามีวิธีการสื่อสารที่ซับซ้อน พวกเขาใช้เสียงคลิกเพื่อระบุตำแหน่งของสิ่งต่างๆ และใช้เสียงหวีดหรือเสียงร้องเพื่อเรียกหรือเตือนภายในฝูง พฤติกรรมของโลมาคือการอยู่รวมกันเป็นฝูง พวกเขาเป็นสัตว์ที่รักการเล่นและชอบกระโดดเหนือน้ำ และแม่โลมาจะดูแลลูกอย่างใกล้ชิด ที่อยู่อาศัยหลักของโลมาคือมหาสมุทรเขตร้อน เขตอบอุ่น และบางชนิดก็อาศัยอยู่ในแม่น้ำ เช่นโลมาอิรวดี พวกเขาชอบบริเวณที่มีอาหารอุดมสมบูรณ์ อาหารหลักของโลมาคือปลาตัวเล็กๆ เช่นปลาทูปลาสดีน ปลาหมึกและกุ้งพวกเขาจะต้อนอยู่เป็นกลุ่มเพื่อช่วยกันล่าอาหาร โลมาเป็นสัตว์ทะเลที่สำคัญต่อระบบนิเวศมากเรามาช่วยกันดูแลและอนุรักษ์ทะเลเพื่อ Save the Dolphins กันนะคะ ขอบคุณค่ะ